ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อู่วรพจน์การช่าง อำเภอลาดบัวหลวงนะฮะ ก็ พามาเข้าอู่นะฮะ คลิปที่แล้วก็ดูคันตู้แอร์ไปแล้วนะฮะ ที่จอดอยู่ข้างๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราพามาดูคันนี้กันบ้างฮะ ตัวธรรมดานะฮะ หัวธรรมดา แต่ตัวรถไม่ธรรมดานะฮะ ก็คือสเปคท็อปเหมือนกันนะฮะ แต่เป็นท็อปของตัวทำตัวหัวธรรมดานี่แหละนะฮะ ก็นี่ฮะ รอบคันก็เหมือนกันทั่วไปนะฮะ กับคันตู้แอร์ ต่างกันแค่ไม่มีหัวแอร์เท่านั้นเองนะฮะ ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ ตู้แอร์มีข้อดีข้อเสียยังไงนะฮะ แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ตู้แอร์จากประสบการณ์ที่ขึ้นก็คือการมองมุมมองอะไรต่างๆ ก็จะหายไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะฮะ แล้วก็มาเรื่องของกลิ่นการสายพานไหม้ไม่ได้กลิ่นอะไรพวกนี้นะฮะ มันจะนั่นหมด แต่ความสะดวกสบายมีก็คือเราเย็นสบายนะฮะ นั่นก็คือตู้แอร์นะฮะ รักษาสุขภาพ ละอองคายอะไรต่างๆ ไม่เข้า ไม่เข้ามาที่จมูก ไม่เข้าในร่างกายของเรานะฮะ นั่นก็คือตู้แอร์นะฮะ นี่ก็ให้ดูกันไปก่อนนะฮะ ก่อนที่จะมารีวิวให้ดูกัน นี่ก็จะเป็นเครื่องเป็นอะไรนะฮะ ส่วน ตัวธรรมดามันก็จะมีพัดลมอยู่ข้างหน้าให้ อ่า หรือว่าไม่มีก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะ อันนี้ก็ แต่ที่แน่ๆ ละอองฝุ่นคาย อะไรต่างๆ เกสรข้าวแมลงอะไรต่างๆ สัมผัสเราเต็มๆฮะ ยิ่งข้าวที่เขาฉีดยาอะไรมากๆเยอะๆเนี่ย จะเข้ามาหาเรา นั่นคือ อ่า เขาเรียกอะไร ตัวธรรมดานะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ มันจะมีสั่งตู้แอร์กันมาเยอะเหมือนกันนะ นะฮะ เนี่ยเปิดให้ดูกัน อ่า และก็ อะไรอีกอะ ตู้แอร์สั่งมาเยอะ แต่ก็ยังไงอะ ข้อเสียของเขาก็คือถ้ามีปัญหาขึ้นมา ขึ้นมาก็ต้องทนกับความร้อนหน่อยนะ ถ้าแอร์เกิดเสียขึ้นมากระทันหันเนี่ย นี่ฮะตัวเดินแมงป่อง อันนี้ผมขออภัยนะฮะ ผมมา อ่า บรรยายนอกนะฮะ เพราะว่าไม่สะดวกบรรยายใน ในตัวโรงงานนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปรบกวนสมาธิของพนักงานนะฮะ นี่ก็คือตัวที่เพิ่มเข้ามานะฮะ ออปชั่นนะฮะ ออปชั่นก็คือตัวดูดน้ำมันนี่แหละ สายดูดน้ำมันนะฮะ เนี่ยฮะ ดูดน้ำมัน ซื้อน้ำมันมาถัง สองร้อย ลิตร ใช้ตัวนี้ดูดเข้าถังเลยครับ เนี่ยก็คือวรพจน์การช่าง ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง เจ ไฟ สอง สอง สองโบนะฮะ ก็คือเทอร์โบคู่นะฮะ ช่วงล่างก็จะเป็น สิบสอง เอช พี แมงป่องนะฮะ แล้วก็ อ่า มอเตอร์ปั๊ม ปั๊ม ยี่สิบสาม มอเตอร์คายาบะนะฮะ อันนี้ก็คือ เนี่ยสายนะครับ แล้วก็หน้าเกี่ยวก็ สาม เมตร อุ้มก็ สองจุดห้า ตันนะฮะ นี่ก็คือคร่าวๆของวรพจน์ ตู้นวดก็ หกฟุตสี่ นะฮะ แล้วก็ มีอะไรอีกไหมนะฮะ แท็กนะฮะ แท็กก็เป็น สี่สิบแปด ข้อ อ่า ใบเต็ม จะเอาใบเต็มหรือว่าใบต่อปลายนะฮะ คันนี้จะเป็นใบต่อปลาย นะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งตู้แอร์จะเป็นใบเต็มนะฮะ ก็แล้วแต่เลือก แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะฮะ จะเอาแบบไหน ล้อนำยี่สิบ สเตอร์ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า ก็แล้วแต่นะฮะ แล้วแต่สั่งนะครับ ก็ตามสั่งกันไปเลยนะฮะ ชอบแบบไหน อยากได้สไตล์สเปคแบบไหนก็สั่งกันได้ที่วรพจน์การช่างนะฮะ สนใจติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ แปด หก เก้า สี่ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง นะฮะ อ่า สอบถามเข้ามาได้ แต่ช่วงนี้ก็จะเป็น อ่า ของปี หกห้า แล้วนะ ของปี หกห้า สั่งจะซื้อปี หกห้า ก็รีบสั่งก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะไม่ทันกันอีกนะครับ นี่จะเป็นด้านหน้าคอนโซล นะครับ เป็น วัดโวลต์วัดความร้อนอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ด้านหน้านะฮะ ไม่ได้อยู่ใต้เบาะ อันนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟอะไรต่างๆ ก็อยู่ด้านหน้าหมดนะครับ แล้วก็อันนี้คอนโซล ยกปาก แล้วก็ เปิดปิดนะฮะ เปิดปิดลมนะฮะ ยิง ก็เรียกว่าช็อปนะฮะ ของลูกสางนะครับ ตรงนี้จะอยู่ด้าน ด้าน ด้านซ้ายมือเรานะฮะ ส่วนต่างๆ ตรงนั้นก็จะเป็นขึ้นตู้ ขึ้นอะไรต่างๆ ไหล ยกท่อถ่ายข้าว อันนี้ก็จะเป็นตัวเดินซ้ายขวานะครับ นี่ก็คือคอนโซลมีอยู่แค่นี้ ไม่ได้ ไม่ได้มีเยอะนะครับ นี่ก็จะเป็นเบาะ ทรงนี้เลยครับ นี่ครับ วรพจน์การช่างนะฮะ ช่างโต้งนะครับ ดูแลบริหารอยู่ช่วงนี้ ก็ขอบคุณนะฮะ สำหรับการติดตามรับชมพฤกษาฟาร์ม ขอบคุณสำหรับคำติชม ขอบคุณสำหรับคำแนะนำอะไรต่างๆ ที่ให้มากับพฤกษาฟาร์ม เราจะนำส่วนนี้ฮะไปปรับปรุง แล้วก็แก้ไขในส่วนด้อยของเรานะฮะ แต่เรื่องของเราก็ช่องของเราก็อย่างที่บอก ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสแตนเลสนะ ช่องของเราอย่างที่บอกไม่มีพิตตี้ ไม่มีนางแบบ ไม่มีอะไรมาโชว์ให้ดูกันหรอกครับ ไม่มีพิตตี้มารีวิวรถ ถือว่าอยากให้มี หลายๆคนอยากให้มี แต่มันไม่ใช่ประเด็นของ ใช่ มันคือความสวยความงาม นะฮะ ความสวยความงาม แต่มันไม่ใช่ประเด็นที่ต้องให้พิตตี้มารีวิวรถตรงนี้นะครับ นะครับ อยากให้มีถามว่าจัดได้ไหม ทุกวันนี้แค่จ่ายตังค่าตัวไปบอกว่าน้องมารีวิวรถให้หน่อยก็ไม่ก็ก็ได้ แต่มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไร สำหรับผมนะครับ เพราะว่าส่วนตรงเนี้ยเป้าหมายของเราก็คือให้ท่านผู้ชมได้ดู รถเกี่ยวข้าวนะฮะ นี่ครับเทอร์โบคู่วรพจน์การช่าง นะครับ อาจจะมีหลายช่องแล้วนะฮะที่มีพิตตี้มีนางแบบมีอะไรสาวๆสวยๆนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะการประกอบนะฮะการประกอบรถนะฮะ หลายคนสงสัยว่าวรพจน์เขาประกอบรถที่โรงงานหรือเปล่าวะ นะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูนี่ฮะทีมช่างนะครับกำลังประกอบกันอยู่ นะครับ นี่ครับเริ่มทำเริ่มขึ้นโครงขึ้นอะไรใส่โซ่ใส่แท็กอะไรก็ทำกันที่นี่นะครับ นี่ครับ เครื่องก็จะเป็นโบคู่ ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็น option ของวรพจน์ไปเลยนะก็จะใส่โบคู่มาตลอด แต่แต่แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะถ้าลูกค้าบอกไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเทอร์โบคู่ก็อย่างอย่างที่บอกครับมีข้อดีข้อเสียนะฮะก็คือข้อเสียก็คือเวลาเสียก็ซ่อมทั้งสองลูกนะครับ แต่ข้อดีก็คือมันเพิ่มกำลังมันประหยัดมันหลายเรื่องนะฮะแรงอึดมันดีนะครับเนี่ยช่างกำลังนั่งทำกันอยู่ ผมช่องผมไม่ได้มั่วนะผมไม่ได้มั่วนะ ไม่ใช่ว่าตัวเดินสิบสองแล้วไปบอกตัวเดินสองร้อยตัวเดินสองร้อยบอกตัวเดินสิบสอง แบบเนี้ยไม่ได้แบบนั้นนะ <laughs> ไม่มั่วไม่มั่วนะครับก็คือสเปคตรงนะฮะที่ต้องการหรือว่าสเปคตรงตัวรุ่นนี้แหละครับ มีมีอยู่นะครับผมไม่ไม่พูดถึงนะฮะ ไม่พลาดพิงแล้วกันเดี๋ยวโดนอีกนะครับ ก็ช่องทางของเราก็คือช่องทางของรถเกี่ยวโดยเฉพาะนะครับ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเรื่องของรถเกี่ยว ศึกษาค้นหาเรื่องของรถเกี่ยวนะครับอยากดูเพื่อเป็นวิทยาทานเป็นแนวทางในการเลือกซื้อรถนะฮะก็ดูได้ที่ช่องของเราพฤกษาฟาร์ม channel เกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็นี่ก็คือรถที่ดินของวรพจน์การช่างกำลังประกอบกันอยู่ฮะคันนี้เสร็จก็น่าจะหรูหราอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ฮะให้ดูกันรอบๆคัน ก็อย่าลืมนะฮะโปรโมชั่นของพฤกษาฟาร์มก็ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่ก็คือค่าน้ำมันถ้าเป็นรถโรงงาน ก็คือเหมือนไทเสงอะไรเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองพัน บาทต่อคัน ถ้ารถอู่ก็ ห้าพัน บาทต่อคันแต่ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นอู่ไหนค่ายไหนอีกนะครับก็ก็ลองติดต่อเข้ามาดูสอบถามเข้ามาดูท่านอยากซื้อรถ มีงบอยู่เท่านี้ นะฮะอยากซื้อรถ รุ่นนี้ตัวกลางตัวเล็กตัวใหญ่นะฮะโทรมาปรึกษาเราก่อนได้ครับ อ่ารุ่นไหนดีคะรุ่นไหนดีครับแบบนี้ครับ อ่ามีงบอยู่ ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน ก็แล้วแต่โทรเข้ามาก่อนปรึกษากันก่อนนะฮะเผื่อเราจะมีช่องทางที่จะให้ท่าน หาซื้อรถได้ อ่าท่านมีอยู่เท่านี้ อยากจะมีรถสักคันหนึ่ง แต่ตังค์ไม่พอต้องหาเพิ่มอีกเท่าไหร่อ่ะโทรมาคุยกับเราที่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ เรายินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำนะครับแต่ในเรื่องของตัวรถผมการันตีว่าทุกอู่ทุกค่ายเดี๋ยวนี้ ดีเหมือนกันหมดครับ เนี่ยระบบสายพานตัวถ่ายข้าวนะครับ นี่ก็ตะแกรง ไม่ใช่ตะแกรง <laughs> นะฮะหม้อหม้อออยนะฮะหม้อน้ำนะฮะอยู่ด้านล่างด้านข้างนะครับ นี่ก็จะเป็นเฟืองแบบนี้เหมือนกันนะฮะ เฟืองอันนี้ก็จะเป็นของทางเลือกของลูกค้าเหมือนกันจะเอาระบบเดิมหรือว่าจะเอาระบบแบบใหม่นะฮะก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย มีตัวกระจายฟางก็มีจะเอาหรือว่าไม่เอาก็บอกพี่โต้งได้ นะฮะ เครื่องก็ยังคงเป็น เจ ไฟ นะครับ จัดท็อปๆไปเลย นะฮะ เพิ่ม option เข้ามาให้นี่ก็คือวรพจน์การช่างนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่ห้ามพลาดห้ามลืมก็คือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งผมนะฮะนี่ก็คันตู้แอร์จากคลิปที่แล้ว นะครับคันตู้แอร์ สุดอยู่แล้วครับค่ายนี้ <laughs> ไม่สุดไม่ใช่วรพจน์นะฮะเนี่ยคลิปที่แล้วผมยังให้ดูไม่ละเอียดนะฮะว่าคันตู้แอร์เขาใส่ ตัวดูดน้ำมันไว้ตรงไหนนะฮะผมก็เลยถ่ายให้ดูกันเลยนะครับโอเคนะฮะคงจะลาไปก่อนจริงๆแล้วนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นอู่ไหนค่ายไหนนะฮะมีจอคิวอยู่หลายอู่นะฮะไทยเจริญพันเจริญ อ่าศักดิ์สุพรรณวัยรุ่นพันล้านนะฮะ อ่าโอ๊ตเจริญการช่างสิทธิ์พ่อเสือบอยเจริญการช่าง มีหลายอู่หลายค่ายจอกันอยู่นะฮะเดี๋ยวรอติดตามนะครับแล้วก็คงจะลากันไปแค่นี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ